เราไปปะแป้งตำรวจกันดีกว่า
ตอนนี้อยู่กับช่อง VoiceVaFamily
ห้าสิ่งที่ไม่ควรทำในวันสงกรานต์ยุคโควิด เหตุการณ์ที่หนึ่ง ปาร์ตี้โฟม
ฮะ มีคนเล่นสงกรานต์นี่ จัดการดีกว่า เมื่อกี้เหมือนเห็นมีคนเล่นสงกรานต์คุณรู้หรือเปล่าครับว่าห้ามเล่นโฟม จับจับให้หมดเลย จับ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 เลย เร็ว เห็นไหมครับ วันสงกรานต์ปีนี้นะครับ ห้ามมีปาร์ตี้โฟมครับ ดูสิครับ เด็กๆเล่นกันนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปตามจับก่อนครับ ไป
เหตุการณ์ที่สอง การสาดน้ำ
เฮ้ เหมือนได้ยินเสียงคนเล่นน้ำนี่นา ไปจัดการดีกว่า นี่ทุกคนครับ คุณรู้ไหมครับว่าสงกรานต์ปีนี้เขาห้ามเล่นน้ำกัน รู้ไหมครับ อ้าว เฮ้ยมันมีขันดีกว่า ไปแล้ว อ่า อ่า ใครใครวิ่งไล่ผม
เหตุการณ์ที่สาม การเล่นแป้ง
ได้รับแจ้งว่ามีคนเล่นแป้งนะครับ ทำไมเด็กสมัยนี้เนี่ย ถึงไม่เชื่อฟังตำรวจกันเลย นี่ทุกคนครับ รู้ไหมครับว่าสงกรานต์ปีนี้เขาห้ามเล่นแป้งนะครับ รู้ไหมครับ
เราไปปะแป้งตำรวจกันดีกว่า
รู้ไหมครับว่าสงกรานต์ปีนี้เขาห้ามเล่นแป้งนะครับ
เหตุการณ์ที่สี่ การดื่มน้ำและรับประทานอาหารร่วมกัน
ผมได้รับแจ้งว่ามีคนปาร์ตี้แล้วก็ดื่มอาหารใกล้ชิดคุณก็รู้นะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดผมจะตามไปจัดการทีละคนเลยไปกันเลย นี่ทุกคนครับผมช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะเขาห้ามดื่มน้ำแล้วก็ปาร์ตี้ร่วมกันรู้ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วปาร์ตี้ที่ดีควรจะเว้นระยะห่างแล้วก็งดดื่มอาหารร่วมกันเข้าใจไหม
ตำรวจตำรวจคะคอแห้งไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ได้กินด้วยจนได้
เหตุการณ์ที่ห้า ร้องเล่นเต้นรำ
เหมือนได้ยินเสียงเพลงต้องมีคนเต้นกันอยู่แถวนี้แน่เลยวันสงกรานต์ห้ามเต้นนะครับผมเราไปจัดการกันเลยไปนี่ทุกคนรู้ไหม ว่าวันสงกรานต์อ่ะเขาห้ามเต้นนะ
แต่คุณตำรวจทำไมเต้นอะคะ
ก็เพลงมันสนุกอ่ะตึ๊ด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 
วันสงกรานต์ของช่อง VoiceVaFamily ปีนี้เรามารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เพื่อทำตามประเพณีกันดีกว่า
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเดินมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อย